อุ๊ย แม่ฟร้องลั่นแรงสาเหตุลูกเลิกเอทำกรรชัยถามกลับตรงๆ อีกหนึ่งประเด็นร้อนระหว่างเอ้-ชุติมานายนา และอดีตแฟนเด็ก ฟร้อง ศุภกิจ หลังฝ่ายชายร้องทำบ้านรถถูกยึด ในขณะที่อีกฝ่ายพร้อมคนใกล้ชิดออกมาพูดบ้าง บอกเลยค่ะว่างานนี้มีหนังคนละม้วน ล่าสุดวันนี้ สาม กรกฎาคม ทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกันในรายการโหนกระแส ดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย โดยมีบางช่วงบางตอนที่คุณแม่ของหนุ่มฟร้อง ตอบกรรชัยเลิกกันเพราะอะไร แม่ฟร้อง เขาไม่มีตังไง เขาหมดตัว กรรชัย ใคร แม่ฟร้อง คนนั้นน่ะ กรรชัย หมายถึงเอไม่มีตังหรอ เลยเลิกหรอ เอ พอไม่มีเงินแล้วหมดความหมายเลยล่ะค่ะ หรอคะ ใช่งั้นหรอคะ แม่ฟร้อง ที่เลิกกันเพราะหมดตัวก็เพราะเอไม่มีงาน กรรชัย เอไม่มีงานแล้วทำไมฟร้องถึงไม่อยู่กับเอ ฟร้อง เอหนีไป เอ ที่หนีมาเพราะถึงจุดหนึ่งแล้วที่เอต้องไปไม่ไหวจริงๆ ไม่ว่าจะเที่ยวกลางคืนยันวาง เขาเที่ยวตั้งแต่มีพยานยืนยันเป็นร้อยๆคนถามได้เลย แม่ฟร้อง คุณเอาลูกเราไปตั้งแต่อายุสิบเก้าแล้วคุณพาลูกเราเที่ยวทุกคืนอ่ะ เอ ลูกคุณเที่ยวตั้งแต่กาญจนบุรีแล้วค่ะ เที่ยวตั้งแต่ผับยังเข้าไม่ได้เลยค่ะ